โอ้โหมะเขือเทศนะคะ วันนี้จะออกมาเก็บหน่อยนี่เก็บกินแบบสดๆพี่น้องค่ะ อุ้ยลูกโอยูอาญะองโตนเอ็นเตนนะคะ จากที่ใบร่วงไปแล้วเนาะ ผักที่มาถึงแล้วหวานขึ้นแล้วพี่น้อง นี่เดี๋ยวได้กินแล้วนะคะ กลับมา <coughs> ก็หวานผักอุ้ยร่วงเลย <laughs> ต้องเก็บแล้วเนี่ย อร่อย สดสด ลูกอีโตนอีเตนพี่น้องเบิ่งบ่ งามคัก อดได้ที่ไหนแล้ว